พี่น้องครับอันดับต่อจากนี้ไป พี่น้องจะได้พบกับนักปราชญ์อีกท่านหนึ่งที่จะให้ข้อคิดให้ความรู้กันใน บ่ายวันนี้นะครับขอพี่น้องพบกับทันตแพทย์ทศพลเปี่ยมสมบูรณ์ครับ
พี่น้องประชาชนผู้ทำนำหน้าครับ พอดีเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะฮะผมเบาภาระหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงที่ส่วนมากเป็นรายการบันเทิง ได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือนะครับ ปรัชญาการเมืองของอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ สมบัติจันทรวงศ์ พอดีได้มีโอกาสอ่านเรื่องของข้อคิดความคิดเห็นของนักบุญออกัสตินนะฮะซึ่งท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณปี8คริสตศักราชประมาณ800 กว่าๆมี ทางบ้านเมืองหรือคนทั่วไปได้กล่าวหาท่านว่าท่านเป็นคนที่ปฏิเสธสงคราม นะครับนักบุญออกัสตินบอกว่า นะฮะว่าท่านไม่ได้ปฏิเสธสงคราม ท่านปฏิเสธความเลวร้ายของสงคราม นะครับท่านบอกว่า ถ้ามีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในโลกแล้วเราไม่ต่อต้านความไม่ยุติธรรมนั้นทั้งที่สามารถทำได้ก็เท่ากับว่าเราก็กำลังเป็นผู้ที่ดำรงความไม่ยุติธรรมนั้นไว้ด้วยเช่นกัน แต่ที่ท่านบอกว่า ท่านไม่เกลียดชังสงครามเพราะว่านั่นคือเป็นการหยุดยั้งความอยุติธรรมหรือความไม่ยุติธรรม แต่ท่านชิงชังความเลวร้ายของสงครามนั่นหมายถึงการทำสงครามด้วยความเกลียดชังทำสงครามด้วยความพยาบาททำสงครามด้วยความมุ่งร้ายหมายมาดให้ศัตรูนั้นพินาศล่มจมไป ท่านปฏิเสธสิ่งเหล่านี้นะครับท่านถือว่าการทำสงครามคือการยุติความชั่วร้ายทำด้วยความรักทำด้วยความเมตตาจะพยายามหยุดความชั่วนั้นให้ดีที่สุดด้วยความรุนแรงน้อยที่สุด นะครับนั่นคือสิ่งที่นักบุญออกัสตินฝากไว้ซึ่งท่านจะเห็นว่านะครับความหมายนั้นใกล้เคียงมากกับในคัมภีร์พระควัตคีตานะในศาสนาฮินดู นะครับผมฝากเรื่องนี้ไว้นะครับ ส่วน เรื่องที่เราต่อจากคราวที่แล้วนะครับคือพูดถึงเรื่องของ ชาวยิวนะครับความประพฤติของชาวยิวที่ท่านของจื้อสอนไว้เนี่ยสอนไว้อย่างไรนะครับคราวที่แล้วถึงบอกว่าชาวยิวนั้นที่แท้เนี่ยนะชาวยิวก็คือวิญญูชนนะครับผู้รู้ดีรู้ชั่วนะจะไม่โลภทรัพย์นะครับแล้วก็จะเป็นผู้ที่ ผลประโยชน์ไม่อาจทำลายคุณธรรมของพวกเขาได้ ผลประโยชน์ไม่อาจทำลายคุณธรรมของพวกเขาได้อย่าไปคิดไกลถึงขนาดต้องไปรับสินบนไปคอรับชั่นถึงจะเรียกว่าผลประโยชน์ไม่อาจทำลายคุณธรรมของพวกเขาได้ นะครับผมขออนุญาตนะฮะอ้างอิงคำเทศนาสั่งสอนเมื่อเช้านี้ของท่านบินบนเขียจิตโตนะครับที่ท่านบอกว่าการจะสร้างสังคมสร้างชาติต้องเริ่มที่ตัวเรา นะครับเพราะฉะนั้นครับผลประโยชน์ที่ไม่สามารถทำลายคุณธรรมของพวกเราได้ สิ่งที่สำคัญมากอย่างยิ่งอะไรนำมาซึ่งผลประโยชน์มากที่สุด อาชีพใช่ไหมครับอาชีพนำมาซึ่งผลประโยชน์มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจสอบครับว่าอาชีพของเราเนี่ยสมควรหรือไม่ นะครับในพุทธศาสนาท่านสอนไว้ชัดเจนนะอย่างน้อยที่สุด2หัวข้อ ในเรื่องของ การเลี้ยงชีพในทางที่ผิดหรือมิจฉาอาชีวะนะครับกับการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมหรือนะครับมิจฉาวณิชชา ข้อแรกนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าพวกเราพอเข้าใจนะครับมิจฉาอาชีวะหรือการเลี้ยงชีพที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่ามีอยู่5อย่างการโกงการหลอกลวงการตลบตะแลงการมอบตนในทางที่ผิดและสุดท้ายการเอาลาภต่อลาภ ผมคิดว่าการโกงไม่ต้องพูดกันมากนะฮะท่านทั้งหลายส่วนมากคงเคยถูกโกง และที่หนักกว่านั้น บางท่านอาจจะเคยโกงด้วยซ้ำ นะครับ แต่การล่อลวงนะครับเป็นเรื่องที่เดี๋ยวนี้มากันในรูปแบบที่แปลกๆกันมากมายนะครับ บางธุรกิจบางอย่าง ตั้งแต่การได้มอก.หรือได้อย.มานะครับก็ใช้วิธีที่ไม่สุจริตแล้วนะฮะแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาอ้างอิงว่าผ่านมอก.ผ่านอย.นี่ก็เป็นการหลอกลวงแล้วใช่ไหมครับ การโฆษณาเกินจริงเราพบมากมายนะครับคุณสมบัติน้อยนิดหรือไม่เท่าไหร่แต่สามารถโฆษณาได้เป็นคุ้งเป็นแควมากมายก่ายกองอันนี้ก็เป็นการหลอกลวง สิ่งหนึ่งที่พบมากในทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่ง พวกสินค้าจากต่างประเทศอ้างผลงานวิจัย108แต่ปรากฏว่าผลงานวิจัยเหล่านั้นเป็นผลงานวิจัยที่ไม่เป็นกลางเป็นผลงานที่เอามาเฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์กับตนหรือถึงขนาดจ้างนักวิจัยให้ทำการวิจัยซึ่งเป็นประโยชน์กับธุรกิจของตนเท่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่รู้กันพอสมควรว่าเดี๋ยวนี้หาอะไรที่เชื่อได้ นะครับยากจริงๆส่วนการตลบตะแลงนะครับตลบตะแลงก็คือการใช้เล่ห์เหลี่ยม นะครับมันไม่ได้หลอกลวงตรงๆแต่ว่ามันใช้เล่ห์เหลี่ยมในการทำให้คนหลงเชื่อ นะครับการลดแลกแจกถามเยอะแยะ ทำเหมือนหนึ่งว่ากำลังดีใจดีกับผู้บริโภคนะด้วยการลดอย่างค่าลดราคาอย่างนั้นอย่างนี้แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเล่ห์เหลี่ยมที่สุดท้ายแล้วผู้บริโภคเสียมากกว่าได้ นะครับหรือว่าการใช้คำที่กำกวมน้ำผลไม้ครับน้ำส้ม 100% ใช่น้ำส้ม 100% คือไม่มีน้ำองุ่นไม่มีน้ำมะนาวอะไรมาปนเลยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นน้ำส้มที่คั้นมาอย่างเข้มข้น 100% นะครับใช้เล่ห์เหลี่ยมที่ทำให้คนเข้าใจผิดเอาเอง หรืออย่างกรณีที่แมคโดนัลด์ถูกฟ้องใช่ไหมครับโดยองค์กรผู้บริโภคที่บอกว่านะใช้วิธีการที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงให้เด็กๆเนี่ยกินแฮมเบอร์เกอร์มากเกินไปทั้งที่รู้ว่านะครับมันไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะนี่ก็เป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับไม่ใช่หลอกลวง การมอบตนในทางที่ผิด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พอเข้าใจได้ใช่ครับว่าบางคนเนี่ยบริสุทธิ์ดีมากเลยแต่นะครับทำงานอยู่ในองค์กรที่ไม่น่าจะไปทำ นะฮะถ้าท่านได้มีโอกาสศึกษาพวกบรรดาผู้รู้ในอดีตนะครับจอห์น สจวตมิลเนี่ยนะฮะประมาณ 200-300 ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านมีหนังสือนะครับที่น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสมีข้อคิดมีข้อเขียน ที่น่าคิดมากทีเดียว แต่ปรากฏว่าประวัติของท่านเนี่ยนะครับทำงานอยู่ในองค์กร East Asiatic อยู่ประมาณ30 ปีซึ่งคือองค์กรค้าขายนะครับของอังกฤษที่มาขูดรีดขูดเนื้อในประเทศทางด้านตะวันออกของเราสิ่งเหล่านี้น่าสงสัยครับว่าท่านมีสัมมาทิฏฐิสักขนาดไหนถ้าท่านเป็นคนคิดดีนะครับทำดีแต่อยู่ในองค์กรที่ไม่ดี หรือผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเราก็เหมือนกัน นะครับบางท่านดูน่าศรัทธาน่าเลื่อมใสแต่พบว่าท่านมีหุ้นอยู่ในบริษัทอยู่ในองค์กรนะครับซึ่งไม่น่าจะไปอยู่หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรซึ่ง ถึงแม้ไม่ผิดกฎหมายแต่ไม่ชอบด้วยหลักการทางศาสนาสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เป็นการเสื่อมนะเสื่อมศรัทธาอย่างยิ่งนะครับ ส่วนเรื่องของการเอาลาภต่อลาภลาภแลกลาภนี้นะครับเพราะท่านสมณพุทธิรักษ์เนี่ยนะให้ความหมายถึงขั้นที่ว่าการรับค่าตอบแทนนะฮะที่เป็นอะไรก็แล้วแต่ค่าตอบแทนเป็นเงินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผิดทางพระนิพพานนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับความเห็นความส่วนตัวของผมก็คือว่าการเอาลาภแลกลาภก็คือการ หวังทรัพย์โดยไม่คิดว่าจะทำอะไรให้เกิดโภคผลขึ้นในสังคมใดๆนะครับคือการเก็งกำไรมหาศาลนั่นเองนะครับการเก็งกำไรทั้งหลายคือมุ่งแต่จะเอาเงินโดยไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งเหล่านั้นนะจะมีผลประโยชน์ตอบแทนใดๆให้กับสังคม วิกฤตซัพพลายของอเมริกาก็ใช่นะครับวิกฤตของเราเมื่อปี 40 ก็ใช่คือคนที่มุ่งแต่จะเก็งกำไรอย่างเดียวนะครับจนกระทั่ง เกิดเศรษฐกิจฟองสบู่จนกระทั่งสังคมเศรษฐกิจล่มสลายนะครับ นี่คือการเอาลาภแลกลาภนะซึ่งคนมองไม่ออกว่านี่คือมิจฉาอาชีวะนะครับคือการเลี้ยงชีพในทางที่ผิดนะกับที่ชื่นชมนะครับพวกเซียนตลาดหุ้นทั้งหลายนะพวกปล่อยให้เงินทำงานทั้งหลายเนี่ยนะครับได้รับความนิยมชื่นชมว่าเป็นคนฉลาดนะครับสามารถร่ำรวยโดยไม่ต้องทำงานแต่อย่างที่ผมเรียนเสมอๆว่านี่คือความฉ้อฉลคือความเลวทรามของคนที่อยากจะบริโภคใช้สอยโดยไม่ปรารถนาที่จะตอบแทนอะไรให้กับสังคมเลยนะครับส่วนเรื่องของมิจฉาวณิชาอีก5อย่าง มิจฉาวณิชาครับ พระเจ้าสอนว่าเป็นการค้าที่ไม่ชอบธรรมนะได้แก่นะครับต้องอย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาไม่กี่ศาสนาที่สอนว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับท่านจะไม่พบคำสอนเหล่านี้ในหลายๆศาสนาเลยนะแต่ศาสนาพุทธเนี่ยยืนยันหนักแน่นว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพราะฉะนั้นการค้าขายสัตว์เป็นการค้าขายเนื้อสัตว์นะครับไม่ชอบเป็นการค้าที่ชาวพุทธนะไม่ควรทำนะครับ การค้าขายอาวุธนะครับนำไปสู่การประหัตประหารกันนะครับชาวพุทธไม่ควรทำการค้าขายยาพิษนะครับชาวพุทธไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้เป็นการทำร้ายทำลายนะฮะทั้งชีวิตและทั้งสิ่งแวดล้อมการค้าขายของเมา นะของเมาเนี่ยนะครับฟังสั้นๆง่ายๆเหมือนกับแค่สุราเมรัยจริงๆแล้วไม่ควรจะใช่ใช่ไหมครับเราธรรมดาคิดแค่พื้นฐานธรรมดาก็พอจะเข้าใจได้ว่าคำว่าของเมาเนี่ยมันจะต้องตีความไปถึงอะไรก็ตามที่ทำให้สังคมมัวเมามอมเมาทั้งหลายนะครับยกตัวอย่างง่ายๆการค้าขายสิ่งที่เป็นลามกอนาจารทั้งหลายนะครับเอาสิ่งเหล่านี้มาค้าขายไม่ชอบธรรมครับเป็นการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับการค้าขายนะหรือการโฆษณาให้คนตกอยู่ในบริโภคนิยมจนเกินความจำเป็นนะครับหลอกลวงให้คนบริโภคเยอะๆเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยนะครับก็เป็นการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับเพราะเราจะต้องรู้เลยว่าสังคมที่ดีงามทั้งหลายนั้นเนี่ยนะครับเขาจะไม่ร่ำรวยด้วยการ ที่จะชักชวนให้คนอื่นเนี่ยมายากจนแต่เขาจะร่ำรวยไปพร้อมๆกับทุกๆคนนั่นคือขายของดีในราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่เขาสามารถจะทำได้นะครับคำว่า maximize profit นั้นนะเป็นคำที่ต้องถือว่า สองแง่สองง่ามและอันตรายมากถ้าเป็นไปด้วยความโลภมันก็คือว่าฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนอกจากกำไรสูงสุด แต่ถ้าคิดอย่างให้ประโยชน์มากกว่านั้นหน่อยก็คือมองว่าจะทำกำไรสูงสุดโดยไม่เสียศีลธรรมนะครับโดยไม่ทำให้ศีลธรรมต่ำทรามถึงจะใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ผมว่าต้องสังวรอย่างมากเพราะทุกวันนี้ความฉ้อฉลเหล่านี้กำลังถูกสอนในนามของวิชาการตลาดนะครับกำลังทำให้คนหมดยางอายในการค้ากำไรโดยไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการทำให้สังคมตกต่ำนะแล้วก็มาบ่นกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับจะมาแก้ปัญหาที่อื่นแต่อาชีพของตัวแต่ละคนแต่ละคนนั้นไม่เคยสำเนียกไม่เคยสังวรเลยว่าเรากำลังทำอะไรให้กับสังคมบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่านะชาวหยูนะครับจะไม่ นะ ผลประโยชน์จะไม่อาจทำลายคุณธรรมของพวกเขาได้ ท่านขงจื้อบอกว่าชาวหยูนั้นนะครับจะไม่โลภไม่ลุ่มหลงการท่องเที่ยวเสพสุข นะครับต้องเข้าใจนะครับการท่องเที่ยวเสพสุขคืออะไรการท่องเที่ยวเสพสุขก็คือคนที่นะครับเดินทางเพื่อที่จะสนุกสนานนะครับหาอะไรแปลกๆหาอะไรสวยๆดูเพียงเท่านั้น นะครับเป็นการท่องเที่ยวเสพสุขซึ่งผมคิดว่าสังคมส่วนใหญ่ก็พอยอมรับได้นะครับให้รางวัลกับชีวิตบ้างนะนานๆครั้งตามสมควรอะไรต่างๆก็อาจจะพอรับได้แต่ถ้าใช้คำว่าลุ่มหลงเนี่ยไม่ได้ครับลุ่มหลงแสดงว่ามัวเมาแสดงว่าติดนะครับผมเคยพบคนบางคนนะครับพาสปอร์ตเขาเนี่ย 3-4 เล่มนะเต็มไปด้วย นะฮะการเดินทางเข้าประเทศนั้นออกประเทศนี้ตลอดเวลาแต่ตัวเองก็เต็มไปด้วยหนี้สินด้วยนะครับนี่แหละครับที่ผมมองว่าอย่างนี้แหละคือคนที่ลุ่มหลงในการท่องเที่ยวเสพสุขนะครับ ท่านทั้งหลายคงพอจะนึก จำได้ใช่ไหมว่ามาโคโปโลนะฮะซึ่งเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1254 ถึง 24นะครับมาโคโปโลเนี่ยนะครับเป็นชาวเวนิสนะครับเป็นนักเดินทางนะมาโคโปโลเนี่ยเดินทางจากเวนิสเนี่ยนะครับไปถึงกรุงปักกิ่งในสมัยของกุบไลข่าน นะแล้วก็กลับขากลับมาเนี่ยครับปรากฏว่าไปอยู่ที่เมืองจีนประมาณ17ปีหรือไงหรือ20กว่าปีเนี่ยนะนานนะครับกลับมาปรากฏว่า เวนิสกับเจนัวเนี่ยทำสงครามกันนะครับเป็นเมืองท่าใหญ่ทั้งคู่นะแล้วทำสงครามกันสุดท้าย มาโคโปโลก็ถูกจับไปเป็นเชลยของเจนัวด้วยแล้วก็พอดีไปถูกคุมขังร่วมกับพวกนักเขียนนะครับนักเขียนก็เลยสัมภาษณ์ชีวิตของมาโคโปโลเขียนออกมาแล้วหนังสือเล่มนี้ปรากฏว่าพอพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเผยแพร่ออกมาแล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้คนนะแล้วเป็นการสร้างฝันให้ชาวยุโรปซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เหมือนกบอยู่ในกะลานะครับไม่รู้จักจีนไม่รู้จักอินเดียทั้งที่พวกเราเนี่ยเจริญมาก่อนยุโรปตั้งนานครับคนเหล่านี้เกิดความใฝ่ฝันเกิดความรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นการจุดเปลี่ยนของโลกจุดหนึ่งใช่ไหมครับที่ท่านหลายคงจะทราบอยู่นะเพราะฉะนั้นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการเดินทางทัศนศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลร้ายเสมอไปแม้กุบไลข่านเองก็ชอบที่จะเชิญชวนให้นักทัศนาจรจากทั่วโลกมาที่ปักกิ่งมาที่เมืองเพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้เรากำลังมองการท่องเที่ยวกันอย่างไรบ้างนะผมเท่าที่มีโอกาสฟังภาครัฐต่างๆนานามานะครับมักจะได้ยินเสมอว่าเรากำลังจะชื่นชมการท่องเที่ยวว่าเป็นวิธีการหาสตังค์เข้าบ้านเท่านั้นเองนะครับเรากำลังเป็นเพื่อนปอกลอกอยากได้แต่เงินเท่านั้นทั้งๆที่เรามีสิ่งที่ดีงามตั้งเยอะแยะเรามีพุทธศาสนาที่เป็นศาสนาชั้นเยี่ยมของโลกเรามีวัฒนธรรมไทยที่เป็นวัฒนธรรมที่งดงามนะครับเรามีภูมิประเทศมีสิ่งต่างๆมากมายที่ดีงามที่ควรจะเผยแพร่ให้กับชาวโลกได้รับรู้รับทราบ ด้วยจิตใจที่ดีงามอยากให้เขาเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับให้เขาประทับใจกับความมีน้ำใจของเรา นะครับแล้วสิ่งนั้นผลตอบแทนจะกลับมาเองแต่ทุกวันนี้เรากำลังจะถูกโฆษณาให้ขายของให้มากที่สุดนะครับพยายามจะผลิตอะไรมาขายให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายให้มากที่สุดเพื่อจะได้เอาเงินเข้าประเทศ ผมว่าเรากำลังเป็นเพื่อนปอกลอกนะครับเรามีอะไรที่ต้องทำตั้งเยอะแยะนะที่ไม่ใช่แค่หาเงิน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องคิดอย่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะสร้างผลประโยชน์ให้กับชาติ นะครับไม้ขีด ก่อนที่มันจะไปเผาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเผาตัวมันเองก่อนเพราะฉะนั้นคนในชาติก็เหมือนกันถ้าเริ่มต้นจากความโลภนะครับเราก็จะผลิตคนโลภเต็มประเทศแล้วคนโลภที่อยู่กับคนโลภสังคมก็จะฉิบหายครับขอบพระคุณครับ